สวัสดีกับเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดพรสวรรค์นะคะ ตอนนี้ดอก พวงครามนะคะกำลังออกดอกสวยงามมากเลยค่ะ คือรอบที่แล้วเนี่ยออกไปแล้ว แล้วก็ แก่ไปแล้วนะคะในรอบใหม่นะคะ ออกเร็วมากนะคะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ วันนี้หมอกหนามากค่ะ หมอกโดยรอบหนามากนะคะ ตอนนี้ออกดอกสวยงามมาก ปกติหน้าวัดเนี่ยจะเห็นเขานะคะ จะมีเขาใบใหญ่เลยภูเขาใบใหญ่ วันนี้นะคะ หมอกปกคลุมไปหมดแล้วนะคะ วันนี้หมอกหนามาก ขับรถมานะคะ บนถนนนี่แทบมองไม่เห็นเลย ต้องเปิดไฟนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ วันนี้เช้านี้จะแพลนให้ดูในส่วนของดอกพวงครามนะคะ สวยมาก โอ้โห อาจจะมีเสียงหมาเห่าประกอบนะคะ มีธรรมชาติเลยนะคะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ช่อสวยมาก แล้วออกเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ เกือบทั่วบริเวณเลยนะคะ ก็เป็นความสวยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หมอกเยอะๆหนาๆ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ ตอนนี้นี่เยอะมากนะคะ นี่บรรยากาศในช่วงเช้านะคะ